โรงเรียนนิคมสงเคราะห์สอง ตั้งอยู่ที่ถนนรัชตวิถี หมู่บ้านพัฒนานิคมหมู่ที่ เก้า ตำบลผ่านศึก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว โรงเรียนนิคมสงเคราะห์สอง เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน และมีบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสอง ท่าน ดังนี้ นายฉัตรชัยกันดิต ผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสงเคราะห์สอง ครูหญิงอีก แปด ท่าน นางสาวประทุมศรีโสภา นางการดาคำมี นางวิไลลักษณ์เจริญธรรมดี นางสุรีพรยะหัตตะ นางธัญนันท์แก้วกุลธร นางพรณภาปานะวร นางสาวเบญจมาศแม่นทอง นางสาววนิดาแสะสาร ครูผู้ช่วยหญิงหนึ่งท่าน นางสาวจิราวัลย์บัวลา ธุรการหญิงหนึ่งท่าน นางสาวศรีวรรณาแก้วดอน ช่างไฟฟ้าชายหนึ่งท่าน นายศักดาส่องเขต เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้เด็กนักเรียนไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ จึงทำให้การอ่านและการเรียนรู้ของเด็กนักเรียนนั้น มีภาวะการเรียนรู้ถดถอย ดังนั้น โรงเรียนนิคมสงเคราะห์สอง ได้เล็งเห็นปัญหาและความสำคัญของการอ่าน จึงได้เข้าร่วมโครงการ สพฐ.รักการอ่าน แก้ปัญหา Learning Loss ด้วยการอ่าน โดยใช้นวัตกรรมการอ่าน สาม อาร์ เพื่อสร้างพัฒนาการการเรียนรู้และทักษะการอ่านในการแก้ไขปัญหาภาวะการเรียนรู้ถดถอยของผู้เรียน โดยใช้หนังสือและกิจกรรมการอ่าน ประกอบด้วย สาม กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง อ่านสนุกปลุกสมาธิ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อฝึกให้นักเรียนมีสมาธิในการฟัง และช่วยอธิบายส่วนประกอบต่างๆในเรื่องที่อ่านได้ และเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนรักการเรียนรู้ มีพัฒนาการด้านสติปัญญา อารมณ์ และสังคมมากยิ่งขึ้น กิจกรรมที่สอง กิจกรรมอ่านสนุกบันทึกหรรษา กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนรักการเรียนรู้ มีพัฒนาการด้านสติปัญญา อารมณ์และสังคม และเพื่อให้นักเรียนรู้จักการสรุปเรื่องจากหนังสือที่อ่านได้ กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมอ่านสนุกพร้อมนำเสนอ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ต่อยอดมาจากกิจกรรมที่สอง จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนรักการเรียนรู้ พัฒนาการด้านสติปัญญาอารมณ์และสังคม ให้นักเรียนรู้จักการสรุปเรื่องเพื่อนำเสนอ และเพื่อให้นักเรียนรู้จักรูปแบบการนำเสนอที่หลากหลายรูปแบบมากยิ่งขึ้น เช่น การเขียนแผนภาพความคิด หรือ Mind Map การเล่าเรื่อง การเล่านิทาน การแสดงละครเรื่องสั้น การทำนิทานเล่มเล็ก เป็นต้น จากการจัดกิจกรรมรักการอ่านครั้งนี้ ปัญหาที่พบคือ นักเรียนบางคนยังไม่สามารถอ่านออกและเขียนสะกดคำได้ เนื่องด้วยจากการเรียนที่ถดถอย วิธีการที่ใช้แก้ปัญหานั้น คือ ครูขออาสาสมัครภายในห้องเรียน เพื่อจับคู่หรือจับกลุ่มช่วยเหลือเพื่อน โดยการอ่านหรือเล่านิทานให้เพื่อนที่ยังอ่านไม่ออกฟัง โรงเรียนนิคมสงเคราะห์สอง ไม่ละเลยปัญหาที่พบจากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ และจะพยายามจัดหาสื่อนวัตกรรมใหม่ และวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีขึ้น เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนนิคมสงเคราะห์สอง รักการเรียนรู้ มีพัฒนาการด้านสติปัญญา อารมณ์ และสังคมต่อไป